สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามานั่งกินข้าวเนาะ มากินกับกันเจ้า ข้าวเหนียวแดงเจ้า แล้วก็มีป่า ป่าไทย ป่าแซลมอน น้ำพริกแจ่ว ส้มตำเจ้า ตำแบบลวกๆเนาะ เหมือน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 นานๆจะเห็นป้าดาวกินส้มตำแหละ ป้าดาวผมว่าไข่มากกะเจ้า แต่ก็กินได้นะ มันเหมือนนานๆได้กินข้างหนึ่ง แต่ก็ซื้อมาอยู่ ซับเอาน้อยน้อยเอกะ อืมมะ <laughs> แต่ก็อร่อยนะเจ้า แต่ถ้าจะให้กินทุกวันคงเหมาอ่ะอีเนี่ยอืม อืมติดมือเนาะ ซื้อมาเจ้าข้าวเหนียวแดงเนาะ ถั่วก็มีเจ้า แต่ไม่เอาใส่ในนี่เนาะ มีมะเขือ มะเขือกรอบ มะเขือเทศ แต่ใจมะเขือเทศสีเหลือง เหนียวนำไปเนาะ ป้าดาวเอาไปอุ่นเจ้า แต่อุ่นมันไปน้อย ปลานะเจ้าเนี่ย ปลานี่แหละ ป้าดาวแกะวางไว้นี่นะ แกะเหี่ยวก่อนเจ้า เวลากินมันกินง่ายเนาะ นี่หนึ่งตัวนะเจ้า ป้าดาวแกะของนี่เนาะ เนี่ย น้อยเดียวนะ มันจะเยอะนะเจ้า น้ำให้น้ำเหลือมต้องกินเลยกับปลาดาวกับข้าวติดมือ ข้าวซื้อมันเป็นแบบนี้เนาะ รูปลาดาวสับมะละกอเนี่ยเจ้า <laughs> ตีคูดก็มี แต่มันเส้นน้อยตีคูดนั่นนะ ปลาดาวก็ได้เอามีดเข้าสับเอาเลยกะ ตีคูดนะเส้นพอยอ่ะก็บ่าไหวให้นะ ก็เลยเอามีดสับหยาบๆเอาอร่อยดี เปิ่นนึ่งเทถั่วแดงเจ้าเนี่ย เวลาเราต้องการกินเยอะก็ไปซื้อมาเจ้าแพ็คหนึ่งอีกอะ ในเมื่อตำผลแล้วต้องกินให้หมดเจ้าเนี่ย มะละกอเนี่ยนะ เปิ่นนึ่งข้าวแจ๊ะอันแซะนะไปเนาะ คนขายเนาะ ป้าดาเอาไปอันไข่โตไมโครเวฟเหมือนเหมือนน้อยเหมือนได้เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นจะอื้อ <laughs> ก็เลยกลายเป็นเหนียวเหนียวไปฮะ ป่านี่อร่อยเจ้า แกะวางแกะวางเจ้าเอาข้าวเหนียวข้าวจำจำเมาะ พี่เจ้าเอามามันได้มันจิ้มเลย <laughs> ป้าดาวต่ำไว้เจ้าถ้อยเพ่เลย ตักแบ่งออกมาเนาะ เวลาเอาอย่างมาจิ้มมันจะไปเสียเจ้า พริกเมืองนอกแพงจะตาเจ้า แพงแพง พริกขี้หนูสดหนาแพงนะเจ้า ปลานี่อร่อยก็ อืมกินปลาแซลมอนสักกำเลยเนาะ หนังปลาเจ้าป้าดำกินหนังปลาเนาะ อิ่มนะเจ้าส้มตำไปจะหมดถ้วยอ่ะ ปีที่ทั้งปี ป้าดาวกำลังกินไปเดียวเจ้าส้มตำ เผ็ดนะเจ้าเนี่ย ข้าวเหนียวกับปลานี่อร่อยเจ้า แล้วกำเดียวไปแล้วก็จบคลิปกันแล้ว กำเดียวจะกินส้มตำให้มันหมดเหี่ยแค่นั้นนะเจ้าอิ่มละ อืมส้มตำหมดถ้วยเนี่ยเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้าป้าขังคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกินไปมันจะมึนขนาดเนาะเดี๋ยวป้าดาวจะเอาข้าวให้หมดส้มตำให้หมดเนี่ยแค่นั้นละอิ่ม อืมกินน้ำละเอียด ป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้า ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ